เก็บผักไปลวกเด้อจ้า ดอกแคดกดก
มื้อนี้อุ้มก็มาเก็บดอกแคอยู่เรือนแม่จูเด้อจ้า เลาก็บอกให้มาเก็บเอาผัก ไปเฮ็ดกินจ้า อุ้มก็สิมาเก็บดอกแคไปแกงส้มเด้อจ้า
ไทย คน
เพิ่นตองว่าอยากกินแกงส้มดอกแคจ้า หลายเลยเด้อจ้า
มีฮอดบอนพู้นเนาะอุ้ม เอา เอ้ยแนวกินซุแนวคือกันตัวนี้
แม่เลาก็บอกให้เก็บเอาบักเขือเด้อจ้า บักเขืออยู่เรือนแม่เลาก็หลายหลาย หมากงามงามอ่อนอ่อนทั้งนั้นเลยจ้า อุ้มก็สิเก็บไปไว้ท่าซุปเด้อจ้า
เอาอีนี่ท่านได้บักเขียอยู่ นั่งลงอุ้ม
อย่าไปเอาหลายปานนั้น
บ่แม่นเด้มันสิแก่
บ่หนูก็ว่ามันบ่ทันแก่หนูก็ว่าจงไว้
บ่คันแก่แล้วอันนี้ตัว
ยาแบบปูฉีดมันอยู่
บักเขือเด้อจ้ะ
อ่อนบ่รุ่น
อ่อน
ปลูกไว้
ฮะ
หน่วยใหญ่ปานใดก็อ่อน
บ่อึดกินเลยเด้อจ้ะ
บ่ มันใบมันหลายเนาะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา
ผมว่าเอาเด็ดใบมันสิดีกว่านี้
พูดใบลงเนาะ
บ่เด็ดใบต้องหัวครับมันสิจับหน่วยขึ้นเพิ่มนะ
โอ้ได้หลายตัวนี่
<laughs> ขนาดซ้ำนี่
เอาลาให้พ่อตองให้พ่อตอง
ดอกก็ได้หลาย
ขนาดซ้ำนี่ยังได้
ขนาดปลูกน้อยๆได้บักหลายเลยเด้อจ้ะ
กินทุกมื้อเลย
<laughs>
โอ้ยนี่ละบรรยากาศมันดี
ดอกแคที่อุ้มไปเก็บมาอุ้มก็สิเอามาแกงส้มเด้อจ้า แล้วก็สิมีหมากแปบ แล้วก็มีดอกผักกาดเด้อจ้า แล้วก็สิมีพริกแกงส้มเด้อจ้า เอาไว้สำหรับแกงส้มเด้อจ้า อุ้มก็ต้มปลาทูไว้เพื่อไปป่นใส่แกงส้มเด้อจ้า ปลาบ่มีเด้อจ้า ก็เลยเอาซื้อปลาทูมาแทนจ้า ปลาทูต้มแล้วแล้วเราก็สิเอามาโขลกใส่กับพริกแกงเด้อจ้า อุ้มก็สิมาโขลกปลาทูกับพริกแกงเด้อจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาทูกับพริกแกงที่เรา ตำไว้โขลกไว้มาลงหม้อเด้อจ้า เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็เอาดอกผักลงตามจ้ะ ให้ดอกผักสุก เดี๋ยวรอให้ดอกผักสุกเราค่อยเอาดอกแคลงตำจ้ะ รอให้ดอกผักสุกจักหน่อยเด้อจ้ะ ค่อยสิเอาดอกแคลงจ้ะ ระหว่างนี้เราก็ เอาปลาร้ามาใส่แล้วก็เอาเกลือแล้วก็ชูรสใส่เด้อจ้ะ ก็สิใส่ชูรสจักหน่อยเด้อจ้ะ ใส่เกลือ ใส่รสดี ปลาร้า ปลาร้านิดนึงจ้ะ บักแปบลงต่อเลยเด้อจ้ะ
ดอกแคจ้ะ ใส่ลงไปเลย ได้กินผักหลายๆ เด้อจ้ะ ก็รอผักสุก ค่อยจั่งสิเอาน้ำขามเปียกใส่เด้อจ้ะ พอผักเริ่มสุกแล้ว อุ้มก็สิเอาน้ำมะขามเปียกใส่เด้อจ้ะ เปรี้ยวๆ เลยเด้อจ้ะ
แกงส้มเฮาก็แล้วแล้วจ้า อุ้มก็สิมาทอดไข่ใส่ผักขาต่อเลยจ้า กินกับอันแกงส้มเข้ากันเข้ากันเด้อจ้า ทอดไข่ใส่ผักขาเฮาก็แล้วแล้วจ้า
แกงส้มเฮาก็แล้วแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ก็สิมีแกงส้มกับไข่เจียวเด้อจ้า หมากไม้เฮาก็สิมีบักส้มกับบักชมพู่เด้อจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแซ่บๆ นำอุ้มจ้า